นะครับ COM7 ในเชิงเทคนิคอาจจะลงไป สิบแปดถึงยี่สิบ บาทนะครับ หมายถึงว่าจะอยู่ที่ราคาแถวนี้ แต่ในเชิงพื้นฐานอาจจะกลับไปที่ สามสิบ บาทได้ มาดูกันนะครับ อ่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปวิเคราะห์หุ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็โอนเงินมาได้ที่เลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ อ่ะ COM7 นี่ก็น่าเบื่อนะครับ ดูมีพื้นฐานดีแต่ก็ไม่ไปไหนก็ลงอีก ขาดทุนอีกนะครับ ทีนี้เนี่ยมันตีความได้หลายอย่างนะ คือหนึ่ง COM7 แย่แล้ว พื้นฐานไม่ดี ไอ้ที่บอกว่างบขาดทุนแค่ ไอ้ไม่ หมายถึงว่ากำไรน้อยเนี่ย แค่ไตรมาสเดียวผมว่าไม่ใช่ทั้งหมดหรอกนะครับ ถ้ามีปัญหาลึกๆ อ่ะ ราคาลงสมเหตุสมผล หรือมีอีกอย่างหนึ่งคือทุกคนมองว่าดี พอทุกคนมองว่าดีเนี่ย อย่างที่บอกทฤษฎีผมยังเชื่อทฤษฎีคุณพิชัยจาวลานะครับ แต่ทฤษฎีนี้มันยากอยู่ตรงที่ว่า แล้วเรารู้ได้ยังไงนะ อันนี้เราก็เลยไม่รู้ไงนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเห็นมันลงมาก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะดีแต่เจ้ามือต้องทุบมาแล้วคนก็ไม่ยอมขายสักทีต้องทุบจนแบบกลัวนะครับ อ่ะ ตีความได้สองมุมนะครับ แต่คุณสังเกตดีๆนะ ยุคนี้หุ้นนะโหดมาก ผมลองมาเยอะแล้วบางทีนะ หุ้นที่เราเล่นแล้ว ซื้อๆขายๆได้กำไรอยู่ดีๆทุบแล้วลงยาวหายไปไม่ฟื้นเลย นี่ต้องระวังนะฮะ COM7 จะเป็นแบบไหน ยังประเมินยากนะครับ พื้นฐานมีความเปลี่ยนแปลงไหม อ่ะ ผมก็มาคิดดู คนอย่างตอนหลังเนี่ยผมซื้อมือถือเนี่ย ผมซื้อผ่านพวกออนไลน์นะ ก็ได้ส่วนลดไป แต่คำถามคือผมฝากพี่สาวผมซื้อไง มันได้ส่วนลดไง แต่ถ้าให้ผมไปนั่งเก็บโค้ดแล้วผมคงไม่ซื้ออะ เอาง่ายๆคือสุดท้ายผมก็ซื้อที่ร้านอยู่ดีนะครับ แล้วผมไปเดิน COM7 ดูเนี่ย ไปดูนู่นนี่โอ้โหบริการดีแบบ คนตอบมีความรู้กว่าหลายเจ้านะครับ แถมมีพูดนู่นพูดนี่บอกมีประกันซอฟต์แวร์ด้วยนะ เหมือนว่ามีปัญหาเรื่องซอฟต์แวร์มาบอกเขาได้ ซึ่งมันตอบโจทย์คนอย่างผมที่ไม่มีความรู้ แต่เผอิญเผอิญเครื่องที่ผมไม่พี่สาวผมซื้อ Realme ประมาณ สองสาม ปีแล้ว มันก็มีปัญหาอยู่บ้าง แต่สุดท้ายผมก็ไม่เคยไปซ่อมไม่เคยอะไรเลยไง ผมก็เลยคิดว่าผมบางทีใช้มือถือไม่ได้นานขนาดนั้น ผมก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปพึ่ง COM7 ไง แต่คิดถึงคนทั่วๆไป ที่เขาไม่มีใครมาคอยกดซื้อให้ไม่มีโค้ดส่วนลดเนี่ยนะ ก็คงต้องไปซื้อที่ร้านละ บางทีผมยังลังเลเลยนะ ผมคิดว่าเฮ้ยผมจะไปซื้อดีไหม เพราะว่าผมก็มีกลัวมีปัญหาซอฟต์แวร์ไง แต่ผมก็มาคิดถึงเครื่อง Realme ผมผมก็ไม่เคยมีปัญหา หรือมีก็ไม่รู้ ผมก็กอแกกอแกกใช้ผมไปไง แล้วผมว่าผมใช้ไม่กี่ปีผมก็เปลี่ยนไง ผมก็เลยไม่ต้องไปไง นั่นแหละ แต่ผมเชื่อว่าถ้าคนไม่มีอะไรมาคิดอะไรไม่ออกไป แล้วถ้าเกิดจะไปผมไปไหนผมไป COM7 ไม่ใช่เพราะผมถือหุ้นนะ แต่ ผมว่ามันดีกว่าเจ้าอื่น เขาบริการทุกอย่างดีหมด เขามีร้านสาขาเยอะ ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดมองแค่มุมนี้นะ ผมก็เชื่อว่า ถ้าเอาเฉพาะพื้นฐานนะ น่าจะยังดีอยู่ แต่อาจจะผิดนะ แต่ราคาหุ้นน่ะมันชวนให้คิดว่ามันจะลงไปต่อ มันก็ยุ่งอยู่กับท่านเลยไง ถ้าเป็นผม ให้ผมคำแนะนำตอนนี้ผมว่าอย่าเล่น คือพื้นฐานจะดีหรือเปล่าอันนี้เราก็ยังไม่ชัวร์ไง แต่หุ้นแบบนี้หุ้นที่มันขาลงแบบนี้ผมไม่เล่น นะครับ คือมีก็ถือไว้นะ แต่ถ้าไม่มีผมไม่ซื้อ ซื้อเพิ่มไหมไม่ซื้อ นะ มีซื้อไปบ้างแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ซื้อละ นะครับ ไม่แน่สุดท้ายจะเปลี่ยนใจเพราะว่ามัน กลายเป็นขาขึ้นแต่ผมคิดว่าเท่าที่มีอยู่ผมก็พอละ ผมคิดว่าผมต้องตัดใจไม่ซื้อละ นะครับ ไม่ใช่เพราะว่าเฮ้ยซื้อเยอะแต่เจ้ามือไม่ลากนะ ผมคิดว่าผมต้องมีวินัยในตัวเอง หุ้นตัวไหนที่ เขาเรียกว่ามันเล่นยากหรือว่าเล่นแล้วลำบากอุ้ยต้องมาลุ้นอะไรไม่เอา เล่นเฉพาะหุ้นที่เล่นง่าย นะครับ แต่ ถ้าท่านคิดว่า ท่านเชื่อในพื้นฐานและอยากลงทุน ท่านไม่สนใจตรงนี้ ผมว่าน่าสน นะครับ คือ ถ้าเอาจริงๆพื้นฐานผมกลับเชียร์อีกตัวนึงมากกว่านะ ก็คือคาราบาวแดง นะครับ เพราะว่าผมว่ามันค่อนข้างจะ safe กว่าถึงแม้ช่วงนี้กำลังจะเหมือนลงนะ เออ แต่ว่า อย่างที่บอกไง บางคนชอบซื้อของถูกของที่มันลงมาเยอะ บวกกับ ไม่รู้ว่าคือเขาอาจจะชอบอันนี้ก็ได้ไง ถ้าชอบก็ซื้อ แต่คุณก็ต้อง มีความเสี่ยงว่าลงจะลงต่อนะ แต่ไอ้ลงชั่วคราวไม่มีใครกลัว กลัวมันจะไปลงเหมือนหลายๆตัวไง อันนี้ผมก็กลัวนะ มีมี เหมือนเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่าอย่างที่บอกไง ถ้าปีคอพื้นฐานผมยังคิดไม่ออกว่า COM7 ไม่ดีตรงไหน อ่า ไม่ดีมีข้อหนึ่งคือไม่โต แต่ผมตัดไปก่อนผมมีสาม choice นะ นี่พูดเหมือนยาวไว้ว่า ผมเขียนไว้ใน Facebook ส่วนตัวหนึ่ง กิน Market Share คนอื่น นะครับ ผมมีสามข้อนะ ข้อที่หนึ่งคือกิน Market Share คนอื่น อันเนี้ยเจ้าของเขาก็พูดไปแล้ว ข้อที่สองก็คือหากำไรจากช่องทางอื่น อาจจะมีเรื่องของร้านขายยาเรื่องของ อะไรนะ อาหารสัตว์ สาม New S Curve นะ อ่ะ มาดูกัน หนึ่งนะครับ กิน Market Share คนอื่น อย่างที่ผมเมื่อกี้พูดไปไง บริการเขาดีนู่นนี่นั่น แล้วคนที่จะมาซื้อแบบผมมันก็น้อย นะครับ ผมเลยเชื่อ และตลาดมือถืออิ่มตัวไหม ก็อาจจะอิ่มหรือไม่อิ่ม แต่ถ้าอิ่มเนี่ยผมว่ามันก็ยังไปได้เรื่อยๆ คือหมายถึงว่าอาจจะไม่เพิ่มเยอะ แต่ว่ามันก็ทรงๆแถวนี้ COM7 ก็ไปไล่กิน Market Share ชาวบ้าน ผมว่าได้อยู่ นะครับ ถ้า COM7 เนี่ยนะ ไปกิน Market Share ชาวบ้านแล้วโตได้ คือสรุป overall ไม่ว่าโตจากอะไรนะนะ ทั้งกิน Market Share แล้วก็ตลาดมือถือขยายตัวเนี่ยนะฮะ รายได้โตสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ ผมว่าราคาหุ้นมีสิทธิ์กลับไป สามสิบ บาท ยี่สิบแปดถึงสามสิบ บาทได้ ประการที่หนึ่ง ประการที่สอง COM7 จะหารายได้อื่นๆเสริมได้ไหม ผมเชื่อว่าได้ แต่อันนี้จะยากกว่าข้อหนึ่งนะ ข้อหนึ่งเขามีความเชี่ยวชาญอยู่ ข้อที่สองมันต้องบวกความเชื่อเข้าไปด้วย ถามว่าทำไมเชื่อว่าได้ ผมฟังคลิปติดตาม COM7 มาหลายอันนะ ผู้บริหารเขากับเจ้าของเนี่ยเขามีความคิดที่เฉียบคมนะ มีการวางกลยุทธ์ที่ดีต่างๆนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้มีปัญหาว่าไอ้ร้านมือถือข้างนอกห้างเนี่ยนะ ต้นทุนมันเยอะกว่าในห้าง ทั้งที่รายได้มันใกล้กัน เขาก็บอกต้องปรับลดพื้นที่ให้เล็กลง เขาพิสูจน์มาแล้วว่าพื้นที่เล็กลงก็ขายได้เท่ากันแหละ อันนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยมันมีการเยอะคุณต้องไปฟังออฟเดลเองอะ ผมก็เลยคิดว่าด้วยแนวคิดที่มันฉลาด มันก็จะมาปรับตัวและทำร้านขายยาหรือร้าน อาหารสัตว์ได้ระดับ